Secret เกาะกูด 4 โมงกว่า วันที่ 21 เมษายน 2568
หายนะ
พื้นที่ส่วนบุคคล ห้ามส่งเสียงดัง
ยังหรู ยังหรู
เนี่ยเห็นทะเลเลยเนี่ย นั่นไงเกาะอายะ เขาบอกถ้าน้ำลงเดินไปได้เลย เขาบอกถ้าน้ำลงเดินข้ามไปได้เลย เกาะอะไรนะ เกาะยายอะไรนะ เกาะแรดเกาะแรด ไปเกาะแรด แล้วไม่เกาะไม่ตายายอยู่เหรอ
ตากับคุณยายคุณป้าคุณน้าคุณอา
มีสระว่ายน้ำด้วย สรูเชียร์ อ้าวโทรหาเขายัง เขาบอกให้นั่งเรือสปีดโบ๊ท สปีดโบ๊ท11 คนเขาบอกเรือประมงไปไม่หมด
อ๋อเหรอ
เออ
เนี่ยแล้วที่คาเฟ่นะพี่ปะ
ไหนเดินไปขึ้นที่ไหน ไหนเกาะแรด เกาะเนี้ยเหรอ เกาะแรด Secret เกาะ กูด ฮะ พื้นที่ส่วนบุคคลห้ามเข้า
ความชำนาญเฉพาะ ทางมันไม่ลูกรัง เป็นถนน
เมื่อกี้มันสู้ไม่โค้งไปเลย
ทางเกียร์กลับ
ฮะ
อ๋อ ไม่แต่กูมันอยู่แบบ มันขึ้นมาตรงที่เราพาเดินขึ้นไปมันดู
เขาบอกให้รออยู่นี่ก่อนเหรอ
มาเรือก่อน
เรือมันจะเข้ามาได้เหรอ ต้องเดินลงไปดิ เมื่อกี้มันก็บอกต้องเดินลงไปขึ้นเรือ เฮ้ยมีคนเล่นน้ำด้วยเนี่ย เกาะกูด นี้เรือได้ออกแล้ว วันที่ 21 เมษายน เวลา 9 นาฬิกา 44 นาที นี่โชเฟอร์ กัปตัน กัปตัน 11 คน 12 คนพร้อมกัปตัน
เปลี่ยนแบตยังอ่ะ
ว.2 ว.2 ดับไปแล้ว 20 เมษายน 2568 อ้าว เฮ้ย เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเลยเหรอ ดวงอาทิตย์ตก ที่เกาะกูด หาดคลองเจ้า วันที่ 20 เมษายน 2568 นู่น เล่นน้ำทะเลกันอยู่นู่น แสดงว่าไม่ได้ถ่ายเลย ดวงอาทิตย์ตก ที่หาดคลองเจ้า เกาะกูด วันที่ 20 เมษายน 2568 เมมมันเต็ม ใส่แว่นลงไปด้วย ผมไม่ค่อยเห็น นี่ 20 เมษายน 2568 หาดคลองเจ้า เกาะกูด นี่มันดับ